แอท KKU วันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมารู้เรื่องดีๆของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนอกสถานที่กันค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราพามาที่ถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมาร่วมงานวันไตโลกที่จัดโดยสาขาวิชาโรคไต คณะแพทยศาสตร์ร่วมกับเทศบาลนครขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตเจ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น และโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น โดยงานนี้ค่ะเขาจัดขึ้นเพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับชาวขอนแก่น และเป็นการรณรงค์ให้ชาวขอนแก่นทราบถึงวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ เพื่อชะลอความเสื่อมของไต ภายใต้ชื่องานที่ว่าลดเค็มอีกนิดลดพิษต่อไตค่ะ
อันนี้เราเป็นการจัดงานเนื่องในวันไตโลกนะครับ ซึ่งงานวันไตโลกนี้คือเป็นงานที่ หรือเป็นวันไตโลกเป็นวันที่องค์กรนานาชาติเนี่ยกำหนดขึ้นมา ให้ชาวโลกได้ทราบว่าโรคไตนี่เป็นปัญหาแน่นอน แล้วก็อันตรายต่อสุขภาพและต่อชีวิตด้วยนะครับ ก็เป้าหมายของวันไตโลกคือเผยแพร่ให้ความรู้ แล้วก็ สร้างความตระหนักให้กับประชาชนทั้งหมดว่าโรคไตนี่สำคัญ แล้วก็เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเอง แล้วก็การป้องกันโรคไตครับ
โดยกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในงานนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะในวันที่ สิบ มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ แต่ทางคณะผู้จัดนะคะ เขาได้เริ่มทำกิจกรรมกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์กันเลยทีเดียวค่ะ โดยเริ่มจากการรณรงค์และอบรมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการร้านอาหาร ทั้งในมหาวิทยาลัยขอนแก่น และในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า สองพันห้าร้อย รายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังรวมไปถึงอาสาสมัครในชุมชนภายในจังหวัดขอนแก่นจำนวนอีกกว่า หนึ่งร้อย ราย และนอกจากนี้นะคะ ยังมีการจัดแสดงละครของกลุ่มชีวาศิลป์เพื่อให้ความรู้เรื่องไตนะคะ และโทษของการรับประทานอาหารเค็มแก่เด็กนักเรียนและเยาวชนกว่า ห้าพัน รายในโรงเรียนประถมศึกษา สิบสอง แห่งทั่วจังหวัดขอนแก่นเลยทีเดียวค่ะ และส่วนที่สองนะคะเป็นการจัดงานในวันที่ สิบ มีนาคม ณ บริเวณถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่น ซึ่งกิจกรรมนะคะก็เริ่มกันตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเรื่อยไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการเปิดงานในวันนั้นนะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายสมบัติตรีวสุวรรณเป็นประธานในพิธีเปิด และนอกจากนี้ค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนสิริชัย ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรา และหัวหน้าหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยค่ะ
และวันนี้ครับงานวันไตโลก
ซึ่งในวันที่ สิบ มีนาคมนั้นนะคะ กิจกรรมภายในงานก็มีมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพ ให้ความรู้ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคไตให้กับผู้ที่มาร่วมงาน และผู้ที่มาเดินชมสินค้าที่ถนนคนเดินนะคะ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพไต และการรับบริจาคโลหิตและอวัยวะอีกด้วย ซึ่งก็มีประชาชนชาวขอนแก่นให้ความสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นจุดเอ่อรับบริจาคโลหิตอะค่ะ ก็คือเอ่อเป็นของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ใช่
ในวันนี้นี่มีคนมาบริจาค
ก็วันนี้ก็ตอนนี้ได้ยอดนะคะประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสถิติของคนที่มาร่วมงาน
อ๋อ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้ก็เห็นว่าจะมีแบบเอ่อผู้ให้ความสนใจมาตรวจสุขภาพเรื่องไตเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ใช่ค่ะ
อยากให้คุณหมอฝากถึงผู้ที่เอ่อมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ แล้ว
ค่ะ
รวมถึงผู้ที่อยากจะรักสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคไตนิดนึงค่ะ
อ๋อ ก็คือถ้ายังไงถ้าวันนี้ถ้ามีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาตรวจเช็คสุขภาพของตัวเองได้นะคะ เพราะว่าคือบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาได้มาตรวจอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็คือคนไข้หมายถึงว่าคนภาคอีสานเราอะไรเงี้ยก็จะเป็นโรคไตกันค่อนข้างเยอะอะค่ะเนาะพวกก็เรื่องทั้งเรื่องทานอาหารอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงถ้ามีเวลาก็ลองมาตรวจสุขภาพดู ถ้าสมมติว่าเออเป็นอะไรก็จะได้รีบรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะค่ะ
วันนี้ก็ให้มารับรางวัลแล้วก็มาตรวจเกี่ยวกับเรื่องไตครับเป็นวันไตโรค นะฮะก็เลยสนใจเพราะผมทานยามากคิดว่าน่าจะ มีผลข้างเคียง นะฮะ
ตอนนี้ได้ตรวจหรือยังคะ
ยังครับกำลังรออยู่
แล้วคุณตาคะแล้วถ้าสมมติว่าเผื่อว่าเราเป็นโรคไตเงี้ยเราจะมีวิธีรักษาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนี้ผมยังไม่ได้หมอยังไม่ได้บอกว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่าผมต้องทำใจเพราะว่าสถิติที่ทำบายพาสแล้วเนี่ย จะตายเพราะ โรคไตนี้เป็นส่วนใหญ่ นะฮะเพราะไตเนี่ยมันต้องทำงานหนัก ต้องฟอกไตต้องอ่ามี การแค่แค่ตรวจสอบอย่างนั้นผมเลยสนใจทางด้านนี้ครับ
แล้ววันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีมากครับนะรู้สึก ดีใจที่ว่ามีคนตื่นตัวกันมากขึ้น นะฮะก็ขอให้เราตื่นตัวในเรื่องสุขภาพของเราซึ่งเป็นสุขภาวะของชีวิตเรา นะครับ
ตรวจสุขภาพครับ ตรวจไตดู
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะต้องจะเป็นโรคไต
ก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นครับ ก็ลองทดสอบดูวันนี้แบบสัมภาษณ์ก็ว่าเออมันจะเสี่ยงไหมอะไรเงี้ย โดยที่เราแบบ อาหารการกินเราตอนนี้คือว่าจะ มีเสี่ยงเป็นไตหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้ารู้ไวก็จะดีถ้าเราเป็นก็จะได้รักษาทันครับ
แล้วมารู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็จังหวัดเนี่ยจัดงานแบบนี้ขึ้น
รู้สึกว่าดีครับร่วมมือกันแล้วก็จัดงานตรงนี้ควรจะมีบ่อยๆครับ งานแบบนี้เนาะ อาจจะเป็นต่อไปอาจจะเป็นโรคอื่นๆ ที่แบบว่าประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็ ชาวขอนแก่นเราเสี่ยงอยู่ตอนนี้นะครับ
มาตรวจสุขภาพค่ะ เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับไตนะคะ
แล้วแล้วแล้วผล
ผลปกติค่ะ ผลดีทุกอย่างค่ะ ค่ะ
แล้วมีแบบเรามีวิธีการรักษาตัวเองยังไงให้ให้ให้หายจากโรคไต
ในช่วงนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายแล้วก็คือลดอาหารเค็ม ไม่ไม่กินเค็มไม่กินเผ็ดค่ะ ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ทางจังหวัดได้จัดงานแบบนี้
อ๋อก็ก็ดีค่ะ เพราะว่าจะได้ทุกคนจะได้มีดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างนี้ค่ะ
อยากให้ฝากถึงคนที่อยากจะดูแลรักษาสุขภาพให้ให้ห่างจากโรคไตเหมือนคุณตาบ้าง
ค่ะก็คือควรลดอาหารที่มันเค็มจัดนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือให้กินจืดที่สุดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างนี้ค่ะ
ซึ่งการสำรวจแล้วนะคะในปัจจุบันปัญหาโรคไตเรื้อรังรวมทั้งภาวะไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายในประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีความชุกของโรคนี้สูงมากเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการรับประทานอาหารและยาที่ไม่ดีต่อสุขภาพและในวันนี้ค่ะท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีสิริวงศ์ประธานในการจัดงานท่านยังได้ฝากการดูแลสุขภาพของตัวเองให้ห่างจากโรคไตไว้ด้วยค่ะ
คือหลักการทั่วไปเนี่ยถ้าผู้ที่สุขภาพดี นะครับจริงๆมีหลักการไม่ยากเลยอันที่หนึ่งคือต้องอยากอยากกินเค็มนะคนอีสานเรากินเค็มอันนี้จะเป็นปัญหาต่อไตอย่างมากต้องต้องทานจืดหน่อยนะครับแล้วก็ควบคุมอาหารเนื้อสัตว์อย่ารับประทานเนื้อสัตว์มากเกินไป นะครับงดสูบบุหรี่ นะฮะดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็อย่าซื้อยากินเองยาแก้ปวดยาชุดนี้ห้ามเด็ดขาดครับ เพราะมีผลเสียต่อไตพวกน้ำสมุนไพรต่างๆเนี่ยที่แพทย์ไม่ได้สั่งเนี่ยอย่าอย่าไปซื้อรับประทานเพราะว่าขณะนี้ก็มีปัญหาผู้ป่วยโรคไตฉับพลันอยู่หลายรายแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกายเป็นประจำครับนั่นแหละฮะทำให้สุขภาพไตดีครับ
นับว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะช่วยให้ประชาชนในจังหวัดขอนแก่นได้ตื่นตัวและตระหนักถึงการรับประทานอาหารเพื่อเลี่ยงต่อการเป็นโรคไตนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดเล็กๆของการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีของชาวจังหวัดขอนแก่นต่อไปค่ะในสัปดาห์หน้าค่ะ แอท KKU จะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องดีๆเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ไหนต้องรอติดตามชมทาง KKU Channel นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศของงานวันไตโลกแล้วสวัสดีค่ะ